สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปกปายสุขุสุคนวันนี้สิมาหัดลำทำนองกาฬสินธุ์สารคามนะครับ โอ้ย โอ้ย เราฟังต่อไป อย่าใจห่อน บทละครกำลังสา ผู้ฟังเอ๋ยฟังไปเด้อลุงป่า นิทานพวกเดินหน้า แบบบ่ถอย จานพรชัยสารบัญ เพิ่นนั้นเขียนแต่งหอย เขียนทรงดอกความก่อน เป็นละครเวทีก็ว่าดีก็พอใส่ และแต่ละปีมีมาให้ ศิลปินผู้ไทยเฮาได้ดอกงาน วีรพงษ์วงศิลป์ เปรียบคือจังพอบ้านคอยสันสาง บ่อยู่เฉย และเจ้าภาพยิ้มเปยเปย ได้มาซอยดอกงานบุญ บ่เสียดายเงินทุนที่เฮ็ดบุญนี่ไว้ ละหมอลำดีก็มีนา ผู้จัดหาบ่อายเพิ่น ละมีงานใหญ่ให้เจ้าภาพเอิญ มูลาน้อย เสียใส่เงิน แสนลำพัน โอ้ ย นั่นละนา ละนา ขอบคุณครับเป็นยังไงเนาะไปแต่ฟังพอได้บ่เนาะครับ